ไม่พูดถึงว่าเนี่ยเกาะแต่ว่าเกาะแล้วไปเกาะแล้วไปเหมือนเกาะฉันเนี่ย วันไหนนะแกอีก โอ้ยอีกนานอยู่
วันจันทร์อังคาร ขอสิบในพระนเรศวรจะไปดู เนี่ยดาราช่อง3มาแสดง
ไปดู
ครับตอนนี้
ดูว่าเกาะหรือยัง
กรรเชียง 25 สายชั้นป .5 ชาย
ดูก่อนจะไปวันไหน
ลู่ที่1
นะ
5/12 ลู่ที่2 5/14 ลู่ที่3 5/7 ลู่ที่4 5/5
เตะบอลกลับมาก็ไปได้มันมาไม่ได้ดึกนะ ไปตอนเย็น
นักกีฬาพร้อมฟังสัญญาณครับ
ไม่อยากไปวันแรกอ่ะ
ไปได้ฉันไม่ไปวันแรกมาไปถ้าไป
เทหัว
เฮ้ยเขาใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
มองหมอกตลอดเนาะมันเลยจะช้า
หายใจ
นี่หาย
เออ
อย่างนี้เขาไม่หันกันหรอกพลาดกันเชียงอ่ะ ตายจะได้หัน
หาย